แอบถามเหรอมีแอบถามเหรออันนี้อันนี้จังหวะแอบถามปะ
ได้มากี่ลูกอะ
สองร้อย
โอ้น้ำหนักเสือกเยอะอีก
ฮะพี่แพทพี่แพทได้กินลูกนะ
สองร้อย
โอ้โหสองมาตรฐานผมได้ห้าสิบ
มึงได้อะไร มึงได้ยี่สิบชัวร์
เอ้าจริงเหรอ
เยี่ย แล้วไปว่าได้ได้ยินเมื่อกี้หูตั้งเลย
อาติมได้แหละ
ได้สองร้อยครับ
โอ้โห
โอ้ฉลาดนะให้เป็นนะ
เออ เสือกไม่เลิกเกิดไงมึงอะ
เออจริง
นี่
แป๊บนึง
บอส
ค่ะ
อ่ะเหรอ
เนี่ยติมจะพามารู้จัก
ไอพี่โทนี่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วก่อน
ใช่ครับไม่ใครเอ่ย
พี่พี่หลงบอกว่ารออยู่หน้าสอนอนะคะ
เสือกไม่เลิกเกิดไงต้องไม่เลิกเกิดดีๆไม่เลิกไ
อ๋อ
เขายืมโทรศัพท์หนู
ง
อ๋ออ๋ออ่ะแล้วไม่เขาโทรมา
ไม่ใช่เขาบอกให้หนูโทรหาพี่
แม่มาเกิด
เออ
อ๋อ
ตามหา
เออใช่ใช่
อ่ะแล้วนี่หนูชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่รู้จัก
นี่ไงเนี่ย
มามาปางค่ะ
เป็นตำรวจเหรอคะ
โอ้นี่
ไม่ใช่ค่ะหนูยืน
อ๋อ
สาไปรับมาเลยนะ
สวยๆหน้าสอนอแล้วหนูก็เจอพี่เขา
อ๋อเรียนสวยๆแล้วมีแฟนหรือยัง
เขากำลังจะก้าวขาไปเป็นตำรวจ
ไม่มีค่ะ
แม่มาเกิดป้าของป้าครับ
อ่ะรับรับรับคนดูแลไหมครับแล้วแบบว่ารับรับแฟนไหม ที่กำลังจะสมัครตำรวจอย่างเงี้ย
หนูหาคนช่วยใช้เงินค่ะ
เอาเห็น
เฮ้ยงั้นพี่ได้ไหมแบบพี่ได้ไหม
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม
ว่าไม่ต้องเติมอ่ะ
เป็นพี่ได้ปะ
พี่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็ได้พี่หลงเขาก็จะกินหัวหนูแล้วเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
โอเคค่ะ
นี่นี่บอส
สวัสดีครับโค้
สวัสดีครับ
มามาลองที่นี่เหรอครับมาลองของเหรอ
ใช่ใช่มาลองก่อนแล้วค่อยค่อยขึ้นไปก็ได้ครับ
ขึ้นไปก็ได้ขึ้นไปแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมล่ะแต่เขามาลองก่อน
ใช่ขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นอยู่แล้วครับแต่ขอมาลองชิมมาลองอะไรก่อน
ลองศึกษา
แต่เพิ่งมาเพิ่งมาป่ะอันนี้เรียกเต็มเต็มมานานยัง
เพิ่งเพิ่งมาเลยครับ
วันแรก
หือ
วันแรกเลย
ตามกันนาวเนี่ย
<laughs>
แล้วเขามีสามแก๊งเต็งๆนี่ตอนนี้ ถามติมเลยครับติมรู้รู้แบบว่ารู้อยู่นี่อยู่นี่บ่อยนี่ต้องรู้รู้เลยมากกว่าผมอีก แต่เดี๋ยวผมไปตำรวจแล้วครับทำงานดำเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับ
โอเคครับได้เลย
ใช่ไหมแบบว่าชิว
โห อื้อหือ
ที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
ๆ
ทำงานดำเจอกัน
เมืองหลัก
โอ้ที่นู่นเออ
หนุกไหม
ที่นู่นแหละครับ ก็เรียกว่าหนุกไหมก็หนุกนะแต่ มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วครับที่นู่นถ้าผมไม่มีตี
อ๋อ
มีแต่คนรังเกียจพวกผมครับไม่อยากเล่นด้วยเด็กเกเรครับอารมณ์นี้ ได้เป็นอารมณ์นี้ครับผมก็ได้เลยครับ เฮ้ยแต่ผมขอรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารอดูการเติบโตที่นี่ได้นะที่ซิก
ได้ครับได้ครับ
ยินดีด้วยครับเดี๋ยวถ้าไม่มีแผนน่าจะดีกว่านะผมว่า
อ่าได้
ว่านี่ก็เรื่องจริงนะ
ยอกยอก
จริงๆแล้วแพนเป็น The Boss จริงๆเฮียไม่รู้หรอ
ใช่หรอ
ใช่
จริงๆแล้วแพ้เป็นเดอะบอสเหรองั้นแสดงว่าซิก
ใช่แพนเป็น The Boss
ซิกไม่เป็นซิกซิกไม่เป็นเมืองหลักแล้วงั้น
จ้ะ
งั้นถึง
แต่แพนมีลูกกระจอกแบบมาโคไง
อ๋
อืม
ใช่มันเป็นเด็กเด็กเดินแพนอะ
อ ให้แบบว่าให้แบกหน้ามาตลอดเลยเหรอ ก็ว่าคิด
มอโคมอโคมันเป็นแค่มัดคอตแก๊ง
อ๋อ
เฮียไม่รู้หรอ
อืม
ว่าแล้ว
ถึงใจสุด
อ่ะ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับเนี่ยเป็นช่างด้วยมีเงินไหม
โอ้ไม่มีเลยพี่
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
คิดที่ดี
เจออีกแล้วใช่
ขอจานหน่อย
คำนี้คำพี่ เฮ้ย
ขอจานหน่อย
คุณเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลไอ้ฝั่งนั้นน่ะเดี๋ยวเจอกันครับไว้เจอ
ได้ครับอ่ะ
โอเคครับไว้เจอกันนะ
กันอีกครั้งหน้า
เฮีย
ครับขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะที่นี่น่าจะลำบากหน่อย
ครับครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ไม่มีแฟนดีกว่าใช่ดิ
โอ้ยเฮีย
อ๋อ
ไปไปติดตู้ก่อนไป
คุณเมื่อกี้ลูกคุณโทรมาด้วยอ่ะเจ้าแมวโทรมาแล้วบอกดีใจว่าพี่อยู่ด้วยเหรอครับ
อ่ะ
ไอ้น้องผมว่าจะไปบ้างป้าเมืองหลัก
คิดไว้ว่าเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย
แล้วเราเหมือนกันเลยเหรอ
เอ้า
มันแตกต่างตรงไหนอะตอนที่บอกตั้งแต่แรกให้ให้มา
ก็ตอนนั้นมันยังไม่มีเวลา แล้วเนี่ยก็มาติมก็พาเพื่อนที่นู่นมา ที่นี่ก็ไปพร้อมกันน่าจะไปขึ้นพร้อมกัน แต่ว่าต้องดูอีกทีนึง
อืม
ว่าความขึ้นไปที่นู่นความยากง่าย
ถ้าไปเมืองหลักเราได้เจอกันบ่อยไง เราได้ตีบ่อยๆหน่อย
เฮ้ยน้ำมันจะหมดเลย
ไปเติมมันไป
พูดอะไรเนี่ย
เออเวลาขับแล้วมันพูดไม่ได้ใช่ป่ะนิ้วมันสั้นป่ะ
อะ
ไปไหนเนี่ย
หาปั๊มไม่เจอเลย
เลี้ยวซ้าย
ทุกคน คือเกินไปไหมเกินไปหรือเปล่า
แล้วเลี้ยวซ้ายอีกที เลี้ยวซ้าย รู้ว่ามองหน้าเวลาขับรถแต่ก็มองทางบ้างก็ได้ นี่ปั๊มอยู่นี่ครับปั๊มอยู่นี่เอาอยู่ขวา อยากรู้ว่าโจรที่นี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวข้าลองของหน่อย
หอดีเลย
แต่ไม่น่าเจอคุณหรอกคุณไม่ค่อยทำใช่ปะล่ะ
ครับ
ถ้าเจอเมืองหลักบ่อยๆจะได้ตามจีบได้ไง
เดี๋ยวเวอร์
เออคุณ
ครับ
ฮัลโหลครับ
อ่ะ
นี่ชื่ออะไรอ่ะฟังเปล่า
มามาปางค่ะใช่
ไอ้เหี้ยหลงล่ะ
พี่ พี่หลงเขา เขาตอมอแป๊บหนึ่งค่ะเขามีปัญหา
อ๋อ ได้ได้ได้ ไอ้อยู่ที่นี่นานยังครับเนี่ย
เกือบเดือนแล้วค่ะแต่จะยังไม่ถึงถึงยังอะ
หาคนช่วยใช้เงินไหมอ่ะ
เอายัง อืมพี่อยากที่ไม่มีเงินเหรอ
ไม่มีเงินครับ
พี่ แล้วพี่ มานานหรือยังอะ
ที่เพิ่งมาเลยมีแบบไก่ด้วย
มีบัตรไก่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
งั้นหนูขอบัตรไก่พี่แทนได้ปะ
ได้เดี๋ยวพี่ส่งบัตรไก่ให้เอาไปโอเคปะ
แล้วพี่จะเอาอะไรจากหนูว่าหนูให้ข้าวพี่ก็ได้ ไม่ไม่แต่หนูสงสัยอย่างเดียวพี่เขาไม่มีโทรศัพท์เลยแล้วนะ
ครับ น่าจะไม่มีมั้งเออถ้าสมมติว่าไม่เอาค่าแต่เอาเป็นแบบว่าเป็นอย่างอื่นเป็นใจหรือเป็นอะไรอย่างอื่นได้ปะ
โหเป็นใจเหรอ
ใช่ก็ข้าวพี่พี่ก็มีคนให้เยอะแล้วอ่ะแต่เรื่องเงินเรื่องอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมี
ว่า พี่บอกเลขหนูมาเลยถ้าเรื่องเงินนะ
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
มันจะเสียภาษีเท่าไหร่วะเนี่ยโอนเยอะ
กดตังค์ก็ได้มั้งคะตู้อยู่ข้างหน้า
อ่ะโอเคพี่รอหนูแป๊บนึงนะ
ครับ ตายละกูนี่
ไม่เดินไม่ถึง
อ๋ออีกนิดเดียวเองนะเมื่อกี้
พี่แน่ใจนะที่ไม่มี
ไม่มีตังค์ค่ะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกเพิ่งมาแบบว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเนี่ย
รู้ไหมว่าคนพูดคาขาเป็นคนเจ้าชู้
อืมไม่รู้นะคะ ลองคบกันไหมล่ะจะได้รู้ว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่
หนึ่งหนึ่งห้าห้าค่ะ
ดู เจ้าชู้แน่
ไม่ก็ต้องลองดูป่ะเอ่อใครจะพูดถูกป่ะคุณ เดียวเซน
ครับผม
ใช่ป่ะถูกป่ะถูกป่ะ
ครับผมถูกครับ
เห็นไหม
เอา พี่มาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนเขาเขาหาพี่ไม่เจอ
อ๋อเอาไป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 
เขาจะอยู่ทัวร์หนูละ
เฮลโหลง เฮลโหลงอยู่ไหนฮะอยู่ป่ะ
อ่ะพี่กระเป๋าอะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งห้าห้าค่ะ โอ้โห ใส่เสื้อสวยเหมือนกันนะเนี่ย
หนูจะไปเปลี่ยนละมันมีคนเหมือนกัน
ไม่มันจะเหมือนยังไงความน่ารักก็เป็นคือหนูอยู่ดีถูกไหม
ไม่จริงพี่เป็นคนเจ้าชู้ พูดคาขา คนที่พูดคาขาเจ้าชู้ทุกคน
ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
รู้ได้ไงว่าพี่เจ้าชู้ค่ะ
ก็พี่พูดคาขาไงคะ คาขาเป็นคนเจ้าชู้
ไอ้สมมติคนพูดค้าขาเป็นคนไม่เจ้าชู้ล่ะ
น้อย
อ่ะแล้วพี่ไม่แล้วถ้าพี่เป็นคนน้อยคนส่วนน้อยกว่านั้นล่ะ
ที่จะเป็นคนส่วนน้อยนั้นเหรอ
ใช่
หนูยังไม่เชื่อมันต้องพิสูจน์
ได้ยังไงก็หนูหนูพิสูจน์ไงถูกไหมคะ
พิสูจน์ยังไงอะคะ
อ้าวมันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ปะ ถูกไหม
โหต้องใช้เยอะเลยสิ
ไม่ต้องพิสูจน์ยังไงเหรอคะหนูถึงจะเชื่อ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ก็ต้องลอง แบบ หาข้อพิสูจน์มาให้หนู
หาเขาพิสูจน์มาให้หนู เดี๋ยวพี่เป็นตำรวจแล้วพี่ก็ไม่พิสูจน์ให้หนูอะไรเลย
ใช่ โอ้งั้นพี่ได้จับหนูทุกวันแน่
ถ้าพี่ได้จับหนูทุกวันก็ดีเพราะได้เจอหนูทุกวันเนี่ย
จับ จับจับโดนจับเพราะเพราะจกปูนนะคะไม่ใช่จับอย่างอื่นนะ
ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยค่ะ
อ๋อพูดดักไว้ก่อน
ได้เจอหนูก็โอเคไงคะ
พูดอย่างนี้กับหนูคนหรือเปล่าคะ
อืมไม่ครับเพราะผมไม่ค่อยได้เจอคนอ่ะ
ไม่ค่อยได้เจอคน
ใช่เพราะแบบว่าไม่รู้
ไปก่อน
แบบว่าไม่ค่อยได้เจอคนน่ารักที่อยากจะพูดใส่ไง
อ๋ออย่างนั้นน่ะเหรอคะ
อ้าวทำไมดูมือเสียงไม่น่าเชื่อจังแล้วเฮียหลงอยู่ไหนเนี่ย
อืมเขาเนี่ยหนูเห็นเขาเนี่ยหายไปตรงต้นไม้เนี่ย เขาไปไหนไม่รู้เรา
ไอ้อยู่ที่นี่เหนื่อยปะครับ
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะรวยแล้วไม่ทำอะไรค่ะ
เฮ้ย เต็มกระเช้าเท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่าทามเลยค่ะ
แหม
ประมาณ ก็ก็เยอะอยู่ค่ะ เลยรวย
มีเท่าไหร่นะครับมีเท่าไหร่อ่ะกระซิบบอกได้ไหมมีเท่าไหร่ละ
แล้วก็ไม่ทำงานแล้ว ก็มีคันนี้คันนึงแต่กำลังจะขายไปค่ะแล้วก็ มีลูกหนี้อีกสองคนคนละล้านอยู่ในตัวอีกล้านหนึ่งค่ะ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ไม่เยอะล้านหนึ่งบอกไม่เยอะ พูดมาได้
ใช่แต่ให้ลูกหนี้ยืมไปคนละล้านเดี๋ยวก็ไม่ดึงไม่เอาคืน
ให้ให้ลูกหนี้ครับคิดดอกไหมเนี่ย
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดดอกด้วย
ต้องต้องรอคืนวันที่อารมณ์ดีก็จะไม่ต้องเอาวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ ก็จะคิด ใช่ค่ะลูกหนี้ก็ต้องสุ่มเอง ส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นคนเลื่อนเลื่อนนัดเวลามากกว่าค่ะ ส่งเมื่อไหร่ก็ส่งไม่ว่างจะไปเอาเงิน
โอ้โห
สนใจไหมคะ
สนใจเป็นลูกหนี้หรืออะไรครับ
ใช่ค่ะสนใจในรูปนี้ค่ะ
จริงๆจริงๆผมก็อยากอยากจะกู้นะ คุณจะได้แบบว่าตามหาผม โทนี่พี่อยู่โรงพยาบาลข้างสอนอเอ้า
ตามค่ะ
ยืมรถก่อนได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม
อ้าวพี่เขามัน ได้ค่ะพี่พี่เขาอยู่นู่นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ล้างให้หน่อย
โอเคค่ะ
แต่ที่อยากยืมมาเพราะผมจะได้ติดคุณไว้ไง
โจนี่
ครับพี่
อ้าว
นี่มึงมีหญิงแล้วเหรอ
เปล่าครับพี่ผมจะไปรับพี่หลงเอง
ไอ้เหี้ยไม่พี่จะบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราแบบ
ครับ อ่ะพี่รับพี่หลงอ่ะพี่บอกพี่หลงด้วยพร้อมกันเลยไหม
คือพี่จะบอกว่าพวกน้องๆมึงอะบางคนอะมันจะมีประเภทที่แบบว่ามาถึงแล้วก็แบบไปอ้างกับตำรวจบอกตำรวจว่าเฮ้ยคุยกับเจ๊แคนดี้แล้วมาถึงข้าวกลมเสร็จปุ๊บเบิกกองกลางไปซื้อรถตำรวจเลยอะไรอย่างงี้คือมันแบบไอ้นี่ไปหน่อยมัน
มันไม่ได้ใช่ไหมน่าเกลียดใช่ไหมเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวฝากบอกให้ครับ
เออมันเกินขั้นตอนไปหน่อยใช่ใช่คือแบบอย่างเมื่อกี้เจ๊ก็ยกตัวอย่างมึงมาบอกเออเนี่ยมึงมาบอกแล้วมาคุยแล้วมาสมัครแล้วทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยมันยังพอเข้าใจได้
ครับ
ไปเออไปบอกเตือนพวกนั้นมันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ทีทีนี้ไม่ใช่ดีโดนนะอันนี้
ได้ครับพี่
ดี ดับเบิลยู ที่โดนแต่แต่ดีแต่ <laughs> เจอกันเจอกันแล้วนี่ใครแฟนเหรอ
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยพี่เดี๋ยวสี่ทุ่มมีด้วยไม่ใช่ครับพี่คนนี้ชื่อมะปรางครับพี่เขาบอกว่าเขาบอกเขามีเงินเยอะผมก็เลยบอกว่าให้เขาเลี้ยงดูผมหน่อย
คือใคร
เป็นไง
อ๋อรวยเหรอคุณมะปังรวยเหรอ
ไม่พี่หลง ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เอาแล้วพวกที่นี่แม่งมาจุ้ยหญิงที่นี่อีกแล้วไอ้เหี้ย
คุณหลงเขายืมโทรศัพท์หนูโทรหาพี่เขา
ไม่ใช่ครับ
โดนแน่โดนตกแน่ก็บอกให้ไม่เหลือไปแล้ว
ไม่ใช่พี่ <laughs> โอเคครับพี่เรื่องครับพี่เรื่อง เยี่ยมรถมาหนึ่งนะคุณเดี๋ยวมา
ค่ะ
โนจูนอะ รถมาอย่างช้า ทีวีสอง เอาแล้วตอด Tony wen ทำไมอะ